โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่อง LUMSOME GAMING Channel ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามารับชมนะครับ เป็นตัวละครใหม่ของผมเองนะครับผมก็เดิมทีเนี่ยตี้หลักของผมเนี่ยจะอยู่เซียน2ครับผม แล้วก็เลเวลตอนนี้เนี่ยเลเวลประมาณ 128 129 ครับผมจะมี8ตัวครับผมก็จะมีโนโฮ1ตัว มิโกะ1ตัว หมอ1ตัว พิน1ตัว ธนู2ตัว แล้วก็ดาบอีก2ตัวครับผม ซึ่งพอผมเก็บเลเวลมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ย จนจะขึ้นคลาสเซียน3ครับ ผมก็ค้นพบความจริงอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ อาชีพดาบเนี่ยมันตีเบามากเลยครับ <laughs> คืออาชีพดาบอ่ะมัน ค่อนข้างที่จะตีเบานะครับ แล้วก็ในปาร์ตี้ของผมเนี่ยมันมีตัวละครดาบเนี่ยถึง2ตัวนะครับผมก็ผมเลยคิดว่าผมอยากจะหาตัวละครเพิ่มอีก1ตัวนะครับ เพื่อมาทำการเสริม damage ให้กับปาร์ตี้เซียน3ของผมนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเสริมทัพด้วยตัวนินจาครับผมก็คือตัวนินจาตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูข้อมูลนะครับผมก็สำหรับตัวนินจาชื่ออะไรเนี่ยวาไรตี้นะครับผมก็ผมได้ไปทำการซื้อแบบยก ID มานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูข้อมูลตัวละครนะครับ ก็ สำหรับข้อมูลตัวละครเนี่ยเป็นอาชีพนินจานะครับผมฝ่ายอาธรรมเลเวล128ครับผมก็คือผมเนี่ยซื้อมาตั้งแต่เลเวล128ตั้งแต่เหมือนค่าประสบการณ์มันยังแค่นิดเดียวนะครับ แล้วผมก็เอามาทำงานเก็บเลเวลต่อนะครับผมจนตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ที่จะเลเวล129แล้วก็มาอัดให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีตัวละครเพิ่มมาในปาร์ตี้อีก1ตัวครับผม โอเคมาดูในส่วนของคลาสครับผมก็จะเป็นคลาสเซียน2ครับผมค่าพิชิตเนี่ย140ล้านครับผม โอเคแล้วก็ต่อไปมาดูในส่วนของชื่อเสียงแน่นอนครับผมก็คือดีสี <laughs> ความดีสีม่วงขนาดนี้ <laughs> ก็เป็นดี 1.2 ล้านนะผมหรือว่าความดีขั้น7ครับผมชื่อเสียงเป็นจอมราชันครับผมก็ มาดูในส่วนของวิทยายุทธกันครับผมก็ผม ซื้อมาเนี่ยก็คือเขาเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปิด skill เนี่ย 10/10 ครบหมดเลยนะครับ ทั้งเซียน1เซียน2ครับผมวิชาโจมตีอะไรนี้ก็เปิดเกือบครบครับ เหลือแค่ skill level 100อันนี้ก็ <laughs> ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ เพราะว่าขึ้นเลเวล128และ monster เนี่ยมันก็เกิน130แล้วผมก็ เปิดดีไหม <laughs> ก็เปิดไปเลยแล้วกัน <laughs> โอเคครับ มาดูในส่วนของวิชา buff เนี่ยก็ skill ก็เปิดครบนะครับ ยกเว้น skill level 80ครับผม ส่วนพลังปราณครับผมก็จะเป็นตามนี้นะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยได้ทำการเก็บคะแนนเอาไว้นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 13 แต้ม ผมเก็บเอาไว้เปิด ปราณเซียน3นะครับ เพราะพอเลเวล130เนี่ย แต้มมันก็จะครบพอดีครับผม มันก็จะมี 19 แต้มก็ขาดอีก 1 แต้มครับผมสำหรับเปิดปราณเซียน3นะครับ ก็สำหรับปราณเซียน3เนี่ยจะทำให้อาชีพนินจาเนี่ยตีแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่เคยเล่นนินจาแบบคลาสสูงๆเหมือนกันนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยก็คือผมซื้อนินจามาเนี่ย เพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่า ตัวละคร ตี้หลักของผมเนี่ยมันขึ้นคลาสเซียน3เนี่ยเราจะต้องไปเก็บเวลที่เมืองที่ราบแห่งเพลิงนะครับผมซึ่งในเมืองนั้นเนี่ยก็จะ monster เนี่ยจะโหดมากเลยนะครับ ผมก็ต้องการ damage ที่จะเสริมปาร์ตี้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ไอเทมที่สวมใส่นะครับผมก็นี่ครับมาดูอาวุธก่อนเลย อาวุธเนี่ยจะเป็นอาวุธเลเวล120นะครับผมออฟเวล2บวก6ไฟ8วิน1ทลาย5ครับผม ก็สำหรับตัวละครนี้นะครับผมก็ซื้อยก ID มาราคาทั้งหมดเนี่ย 4,000 บาทครับผม ฟังไม่ผิดครับทุกคน 4,000 บาท คือถ้าคิดดี 1.2 ล้านเนี่ยแล้วก็ถอดป้ายดีออกมาขายป้ายละประมาณ 2.9 บาท 3 บาทประมาณนี้ครับ ก็ได้ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ซึ่งได้ตัวละครเลเวล 128 มาอีก ซึ่ง คนที่ขายตัวละครนี้ให้ผมนะครับ เขาขาย 4,000 บาท พร้อมมีด พร้อมชุดเกราะเลเวล 125 กัน 10 บวก 6 นะครับ แล้วก็แถมเซตอีก 3 เซตครับผม ก็คือมัดรวมมาเลย 4,000 บาท เป็นเซตเลเวล 120 กัน 10 บวก 6 ทั้ง 3 ชิ้นนะครับ ส่วนคลุมเนี่ย อันนี้ผมซื้อมานะผม เป็นคลุมชมซากุระ ออฟค่ากันได้เงินครับ ส่วนสำนักอันนี้ก็เอามาจากตัวดาบครับผม เพราะว่าผม เอาตัวนินจามาแทนตัวดาบ เพราะฉะนั้นตัวดาบเนี่ยผมก็จะไม่ได้เล่นแล้ว เดี๋ยวอนาคตก็จะขายทิ้งไปนะครับ โอเคครับ สำหรับชุดคลุมก็ใส่เป็นชุดคลุมออฟค่ากันได้เงินครับ ส่วนเสื้อเนี่ย อันนี้เป็นเสื้อเลเวล 120 กัน 10 บวก 9 ครับผม ไฟ 10 ครับผม ถือว่าแบบ สวยมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ วิญญาณเนี่ย full 5 ขั้นครับผม แล้วก็วินกลางเนี่ยใส่เป็นสมาธิ 5% ครับผม ก็สำหรับเสื้อตัวนี้นะครับ ผมก็ประมูลมาในกลุ่มครับผม ได้มาในราคา 1,250 บาทครับผม แล้วก็ประดับเนี้ยมันจะเป็นเหมือนประดับที่มันเป็นของที่มันเปิดกล่องได้มาครับผมสำหรับ กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม <laughs> ผมก็เปิดมาแล้วมันมีระยะเวลา 3 วันผมก็เอามาใช้นะครับผม ส่วนถ้าประดับอันเนี้ยมันหมดระยะเวลาแล้วเนี่ยผมก็จะ นี่ครับผมมีประดับสำรองเอาไว้อยู่ อันนี้เป็นประดับจากตัวดาบครับผมก็จะมีหู2 1ข้างครับสร้อยการแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นตุ้มหูหยกเหลืองครับผมก็ถ้าประดับ3ชิ้นนี้หมดเนี่ยผมก็จะมาใส่ เป็นประดับอันนี้แทนนะครับผมแล้วก็ของในตัวเนี่ยก็คือจริงๆแล้วมันไม่มีของอะไรเลยอันนี้ผมไป เป่ายิงฉุบมานะครับ <laughs> ก็ไปเป่ายิงฉุบมาเล่นๆก็ได้ของมานิดๆหน่อยๆครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในดัน9อักษรนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเก็บเลเวลในดัน9อักษรนะครับรวมกับปาร์ตี้หลักของผมนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูตี้ของผมตอนนี้นะว่า อัปเดตเนี่ยมันเป็นยังไงถึงไหนแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูกัน สำหรับปาร์ตี้ของผมเนี่ยตอนนี้ก็จะเวลอยู่ในดัน9อักษรในห้องรถ Max MP นะครับผมไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในห้องรถ Max MP กันเลย <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้อง สุ่มห้องให้เจอก่อนนะครับอ่ะโอเคตอนนี้ผมเจอห้องแล้วสำหรับจุดที่ผมเก็บเลเวลอยู่ตอนนี้นะครับก็นี่เลยครับเป็นจุดตรงนี้เลย monster เยอะมากผมตี้ผมเนี่ยยืนสบายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอรับตัวนินจาเข้าตี้ก่อนครับ โอเค มา ผมก็จะปล่อยบอทไปแล้วก็พูดไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาดูของหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครในปาร์ตี้ของผมเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างแล้วก็ ตอนนี้ใส่เซตอะไรบ้างนะครับโอเค เริ่มที่ตัวนินจาอันนี้เราก็ดูไปแล้วอาวุธบวก6ไฟ8วิน1ทลาย5นะครับผม ชุดเกราะเป็นเลเวล125กัน10บวก6เซตกัน10บวก6เลเวล120ครับเสื้อเนี่ยใส่โอ้โห full ใช้ได้เลยเลเวล120บวก9ไฟ10นะครับ แล้วก็แหวนเนี่ยใส่พลังเจ้าบวก2ครับผมคุ้มค่าเงินสำนักได้สำนักค่าเงินครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูตัว โนโฮก็แล้วกันนะครับ กดไงดีอ่ะโอเคสำหรับตัวโนโฮผมนะครับตอนนี้ก็เลเวล129แล้ว แล้วก็อาวุธเนี่ยใส่เป็นอาวุธเลเวล120นะครับมี30บวก10ไฟ8วิน5อันนี้ผมทำวิญญาณระดับล่างเนี่ยครบ5ขั้นแล้วนะครับก็คือผมซื้อวิญญาณล่างบริสุทธิ์เนี่ยเอามาออฟนะครับก็ตอนนี้ก็จะ full ตันและเลเวล120ทำ full วินล่าง5ขั้นแล้วก็ทลายฟ้า 5% นะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยยังใส่เป็นเสื้อเลเวล110บวก8อยู่นะครับกัน10 กัน10บวก8ไฟ6นะครับแล้วก็วิญญาณ5ขั้นอันนี้ผมซื้อมายังไม่ได้ทำ full วิญญาณกลางครับ แล้วก็เซตนี่ใส่เป็นเซตกัน9บวก4นะครับ <laughs> เลเวล110ส่วนชุดก่อนเนี่ยเป็นกัน7บวก6เลเวล105นะครับก็เดี๋ยวผมกะว่าขึ้นคลาสเซียน3เนี่ยผมจะทำเซตใหม่ทีเดียวเลยนะครับยกปาร์ตี้เลย โอเคครับส่วนคุมเนี่ยผมใส่เป็นคุมบอสแดงนะครับหรือว่าคุมฮันยองคุยมา ก็เพิ่มค่าการได้เงิน 10% ครับเอาไว้ฟาร์มนะสำนักค่าการได้เงินบวก2ครับ ส่วนแหวนเนี่ยใส่เป็นแหวนพลังเจ้าบวก2ครับผม แล้วก็ประดับเนี่ยอันนี้เป็น ตุ้มหูปีศาจครับผมน่าจะเป็นตุ้มหูของคลาสเซียน1ทั้ง2ข้างเลยก็อันนี้ผม drop ได้มาจากบอสกิ่งกีนะครับก็เอามาใส่ให้ตัวละครโนโฮครับ ส่วนสร้อยเนี่ยก็เป็นสร้อยกลีบเหมยครับผมเป็นสร้อยของเซียน1เหมือนกันอันนี้ก็ drop ได้มาจากบอสเหมือนกันครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวโนโฮ ต่อไปมาดูกันว่าหมอผมใส่ของอะไรบ้างนะครับนี่สำหรับหมอนี่ก็ใส่เป็น นี่เลยเป็นพัดไม้ฮิลธรรมดาครับผมเวล2บวก4พิษ8ครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำ full อะไรครับเพราะว่าเอาไว้ยืนฮิวเฉยๆ ต่อไปเป็นชุดเกราะนะครับเป็นเลเวล95กัน7บวก6ครับ แล้วก็เสื้อเนี่ยเป็นเสื้อเวล100กัน7บวก6นอก8 <laughs> เนี่ยเซ็ตก็ใส่110เซ็ตเลเวล110กัน9บวก4นะครับ สำนักค่าเงินบวก2ครับ ส่วนคลุมตัวนี้นี่พิเศษหน่อยครับคลุมหมอเนี่ยผมใส่คลุมทูตสวรรค์ชายครับนี่ครับก็จะเป็นคลุมปีกทองอันนี้ นี่ก็จะเป็นคลุมปีกสีทองอันนี้นะครับ ก็จะเป็นทูตสวรรค์ทอง ออฟค่าเงินบวก10ครับผมก็3ไอ้คุมตัวนี้เนี่ยใส่แล้วแบบเวลาฟาร์มนี่คือได้เงินเยอะมากเลยนะครับก็มันจะได้เงินเยอะกว่าชาวบ้านครับสำหรับตัวหมอ ครับแล้วก็หูนี่ใส่เป็นหู3ครับผม สร้อยการ1เส้นครับแหวนก็ใส่แหวนพ้นแล้วก็อีกข้างหนึ่งช่องมันว่างครับก็เอาแหวนพลังยุทธมาใส่เล่นๆเผื่อมีโอกาสได้ตีมอนอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคครับก็ผ่านไปแล้วสำหรับตัวหมอนะ ต่อไปไปดูตัวพินครับ เอ้ย โอเคเมื่อกี้ระยะมันไกลไปนะครับสำหรับตัวพินนะครับก็จะใส่เป็นอาวุธเลเวล110นะครับเวล2บวก6ธาตุน้ำ8นะครับวิญญาณล่าง1ขั้นนะครับทลายฟ้า 5% สำหรับตัวพินนี้ผมก็ให้มันตีธรรมดานะครับสำหรับการฟาร์มนะครับ ก็เน้นออกทลายอย่างเดียวครับ ส่วนเสื้อเนี่ยใส่เป็นเสื้อเลเวล100ครับผมกัน7บวก6นอก8ก็คือแค่นี้ก็ยืนไหวแล้วนะครับเพราะว่าตี้เราเนี่ยเป็นตี้เซียน2ครับแถมมีหมอ buff มี buff heal มิโกะอีกคือมอนเนี่ยมันตีไม่แรงพอที่จะทำให้ตัวละครผมมันกดยาปั๊มเลือดครับโอเคครับสำหรับเซตเนี่ยผมใส่เป็นปลอกแขน2ข้างเลเวล100นะครับกัน9บวก4ยังเป็นเวล100อยู่เลย แล้วก็รองเท้าเนี่ยเป็นเลเวล110นะครับกัน9บวก4คลุมนี่ใส่เป็นคลุมหมูนะครับหรือว่าเทียนเผิงหยวนซ้วยนะครับก็ออฟค่ากันได้เงินครับสำนักค่ากันได้เงินบวก2ครับหู2 2ข้างครับผมแล้วก็แหวนพลังเจ้า1ข้างครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับตัวพินนะครับ ต่อไปไปดูตัวมิโกะกันดีกว่า อ่ะ โอเค <laughs> มาดูที่อาวุธกันครับ อาวุธอันนี้นี่คือผมแบบโหผมพูดได้ไหม คือผมแค้นมากเลย อาวุธอันนี้นี่ผมแบบข้ามแบบหลายหมดข้ามไปหลายใบ หมดยันจีไป 3-4 ใบได้แล้วครับ ผมก็ยังได้แค่บวก8นะ <laughs> ก็อาวุธนะครับ จะเป็น เลเวล 120 ออฟวิ30นะครับ บวก8 ไฟ8 วิญญาณล่างเนี่ยเหมือนกันเลย 5 ขั้น ก็คือผมซื้อวิญญาณล่างบริสุทธิ์เนี่ยเอามาออฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็ทลาย5เนี่ยก็ใส่อยู่แล้วตั้งแต่เลเวล 110 ครับ ส่วนเสื้อเนี่ยจะใส่เป็นเสื้อตั้งแต่เลเวล 100 กัน 10 บวก 6 ไฟ 6 นะครับ ไม่ได้ทำไฟ 8 ก็เหมือนกันครับ ก็คือเดี๋ยวผมขึ้นเลเวล 130 เนี่ย ผมกะจะทำใหม่เลย ทั้งเซ็ตทั้งเสื้อเลยนะครับ แล้วก็ชุดเกราะด้วย เดี๋ยวจะอัปเกรดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเวลที่ราบแล้วครับ โอเค ส่วนเซ็ตเนี่ยใส่เป็น 110 นะครับ เป็น รองเท้า 110 กัน 9 บวก 4 ปลอกแขน 110 กัน 9 บวก 4 1 ข้าง ส่วนแขนอีกข้างนึงเนี่ยเป็นเลเวล 100 นะครับ กัน 9 บวก 4 ส่วนชุดคลุมเนี่ยใส่เป็นคลุมชมซากุระเพศหญิงนะครับ ออฟค่าเงิน สำนักก็ออฟค่ากันได้เงินบวก 4 ครับผมสำหรับมิโกะ เพราะว่ามิโกะเนี่ยตัวบางนะ ผมเลยเอาชุดคลุมบวก 4 ให้มันใส่ ตัวอื่นใส่บวก 2 ครับ แล้วก็ตุ้มหูเนี่ยใส่เป็นตุ้มหูหยกเหลืองนะครับ ทั้ง2ข้างเลย ก็อันนี้ก็ drop ได้มาจากบอสคิงจีครับผม ส่วนสร้อยนี่ใส่เป็นสร้อยกีบเหมยครับ อ่ะโอเค แล้วก็มีหนูด้วยนะครับ เอาไว้เพิ่มเลือด 150 ครับผมสำหรับอาชีพมิโกะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจบไปแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลย เป็นตัวธนู ธนูนี่ผมจะมี2ตัวนะครับ ซึ่งใส่ของอ่ะก็เหมือนกันเกือบหมดเลย มีแค่ตุ้มหูที่ใส่ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูอาวุธนะครับผม อาวุธก็จะเป็น ธนูเลเวล 120 บวก 6 ไฟ 8 วิญญาณล่าง 1 ขั้น แล้วก็ออฟทลาย 5 นะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยใส่เป็นตั้งแต่เลเวล 100 ครับ กัน 7 บวก 6 นอก 8 เซต 110 กัน 9 บวก 4 3 ชิ้นครับ ชุดเกราะเลเวล 95 กัน 7 บวก 6 แล้วก็คุมสำนัก ค่ากันได้เงินครับ บวก 2 แล้วก็คุม เพศชาย อันนี้คุมชุดเกราะมังกรดำครับผม ก็ออฟค่าเงิน ใส่หูนี่ใส่เป็นหู 3 ครับผม แล้วก็สร้อย เหมือนกันเลย drop ได้มาจากบอสนะครับ พวกประดับเซียนหรือว่าตุ้มหูหยกเหลืองเนี่ย ตุ้มหูหยกเหลือง ตุ้มหูก้าวฟ้าครับ ก็ drop ได้มาจากบอสนะครับ โอเค ต่อไปไปดู ตัวธนูก่อนละกัน ตัวธนูตัวที่2อีกตัวหนึ่งของผมนะครับ ก็ของคล้ายๆกันครับ แต่ว่า ตุ้มหูเนี่ยจะใส่เป็นหู2ครับ เพราะว่าหู3ไม่มีครับผม ตอนนี้ก็ใส่หู2ไปก่อน2ข้างที่เหลือก็เหมือนกันนะครับเนี่ยอาวุธบวก6ไป8วิญญาณล่าง1ขั้นทลาย5เกาะ95กัน7บวก6เซต110กัน9บวก4เสื้อเลเวล100กัน7บวก6นอก8นะครับ ส่วนแหวนก็ใส่แหวนพลังเจ้าสำนักค่าเงินนะครับ แล้วก็คุมค่าเงินครับ โอเค ต่อไปไปดูตัวดาบครับผม ตัวดาบของผม อ่ะ ตอนนี้ตัวดาบก็เลเวล129แล้ว แล้วก็ใส่เป็นอาวุธเลเวล120นะครับ ออฟวิ30บวก6ไป8วิญญาณล่าง1ขั้น แล้วก็ full ทลาย5%นะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยใส่เป็นเสื้อเลเวล100นะครับ กัน10บวก10ไฟ8ครับผม ก็ตัวดาบนี่เรียกได้ว่าถึกมากเลยนะ ถึกสุดในตี้ผมเลยครับ แล้วก็เซตเนี่ยใส่เป็น110กัน9บวก4ครับ แล้วก็ ชุดเกราะเป็นเลเวล105กัน9บวก4คุมสำนักค่าเงินนับบวก2คุมชาย ค่าเงิน ครับผม แล้วก็หู2 2ข้าง แล้วก็สร้อยการครับผม ก็ จบแล้วนะครับสำหรับ รีวิวปาร์ตี้เซียน2ของผมนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ก่อนที่ มันจะขึ้นเซียน3นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจครับผม ก็คงจะได้ดู คลิป ไปเปลี่ยนคลาสกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอรับชมต่อไปนะครับสำหรับคลิปเปลี่ยนคลาสเซียน3ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ นี่ครับนินจา ก็ค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนะครับสำหรับตัวนินจาที่ผมได้มา เพราะว่า ดี 1.2 ด้วย แล้วก็ได้มาในราคาที่ถูกครับผมแค่ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทได้ตัวนินจา D 1.2 นะครับ แล้วก็ได้อาวุธเวล2บวก6ไป8วิน1ทลาย5นี่ก็ 450 บาทแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเอาไปขายเนี่ยก็ได้ 450 แล้วครับ ส่วนเซตเนี่ย 3 ชิ้นก็ได้100กว่าบาทแล้วครับ เซตเลเวล120บวก6เนี่ย แล้วยังมีชุดเกราะอีกครับ คือ จะเรียกได้ว่าผมซื้อมาในราคาร้อนก็ว่าได้นะครับ ก็คือมีคนเขาปล่อยให้ผมนะครับ ผมก็เห็นราคาถูกก็เลยซื้อมาเสริมทัพไปเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ